สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเพชรพลอยลำเพลิน Official เด้อค่ะ วันนี้น้องเพชรพลอยก็จะพามาคุยกับ พี่คำมอดค่ะคำมอด <laughs> พี่คำมอดนะคะเนาะ
ครับ
พอดี มีพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ FC ถามกันเขามาหลายหลายค่ะว่า อยากให้มาลัยออนไลน์ อยากให้มาลัยให้
โอ้ย
กำลังใจพี่คำมอดนะคะ ว่าจี โอนมาลัยได้ยังไงเด้งทางช่องทางไหนเด้งอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปถึงขั้นตอนนั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่คำมอดก่อนเด้อค่ะ เป็นยังไงเบ้างค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับ ก็เขาพี่เขามาอยู่นี่ห้วยมันอาทิตย์กว่าเลยเนี่ยเนาะ
ค่ะอาทิตย์กว่าแล้วค่ะ
กว่าแล้ว ก็รู้สึกว่าอบอุ่นนะ เพราะว่า แรกแรกแรกๆเรามาเนี่ย เราก็มีความหวั่นๆเหมือนกันนะว่า โอ้ยเราไม่รู้จักใครหรอก
ค่ะไม่รู้จักใคร
เราไม่รู้จักใครเดินไปทางไหนก็ ถามว่าเขารู้จักเราไหมเขาเคารพ นั่นเราไหมเขาก็ยกมือไหว้ทุกคนนั่นแหละแต่ทีนี้ว่า
ค่ะ
ส่วนตัวเราน่ะ เราไม่ได้สนิทกับใครเลย
ค่ะ
นอกจากยายแหลมเนี่ย แต่ว่าในความเป็นกันเองของทุกๆคนที่อยู่ในเนี้ยเขาก็พยายามจะทำให้เราแบบคุ้นเคย
ค่ะ
โดยเฉพาะน้องเพชรพลอยเนี่ยก็เห็นหน้าก็บอกโอ้ยหนูคนโคราช
<laughs>
คนบ้านเดียวกันเนี่ย ผมมาอยู่เสิงสางแต่น้องเขาอยู่อำเภอคงเนาะใช่ไหม
ค่ะอำเภอคงอำเภอขามสะแกแสงค่ะ
อำเภอคงครับมันก็โคราชคักๆนี่แหละ
ค่ะ
ก็ดีใจอยู่ว่าเอ้ยมันอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ยังมีคนบ้านเราเขามาอยู่นะ
ค่ะ
ภาษาเดียวกันใช่ไหมล่ะ แต่ก่อนนี่พี่บอกเลยว่าพี่พูดภาษาอีสานไม่ได้เลย
ใช่ไหมคะ
ใช่โคราชล้วนๆแต่ว่าพอได้เขามาอยู่มาสัมผัสกับคนอีสานเต็มๆน่ะไอเราก็อีสานนั่นแหละแต่มันเขาเรียกว่าอีสาน อีสานอะไรเหรอ หน้าด่านน่ะเมืองโคราชน่ะเนาะหน้าด่านที่จะลงอีสาน
ค่ะ
เต็มๆน่ะคือถ้าพูดง่ายๆก็คือโคราชเนี่ยมันยังไม่100%น่ะ
ใช่ค่ะ มันไทยโคราชเนาะ <laughs> เป็นบอกกัน
มันยัง มันเป็นพอกระเทินน่ะ พอกระเทินที่นี่ก็เลยว่า พอได้ไปคลุกคลี ตอนที่อยู่วงเสียงอีสานน่ะ
ค่ะ
ก็ค่อยศึกษาคำพูดคำจาค่อยน่ะ มันกลายเป็นติดเด้ มันไม่มีใครพูดโคราชแบบนี้
ค่ะ
กลายเป็นติดมันจะพี่ออกหน้าเวทีเวลาเล่นตลกบางทีพี่ก็หลุดไปอีสานบางทีพี่ก็กลับเข้ามาโคราช ทั้งที่อ่ะพี่น้อง FC ทุกคนเนี่ยอยากให้ผมพูดภาษาโคราชให้มากๆเป็นภาษาถิ่นของตัวเอง
ค่ะ ใช่
ใช่ครับ แต่ด้วยความว่าเคยชิน มันหลงไปเรื่อยเลยมันพูดกับเขาบ่อยหลายใช่ไหมล่ะ เออ เนอะน้องมาอยู่นี่จะเดือนจะปีละ
หนูเพิ่งมาอยู่นี่ได้ประมาณจะ2 เดือนแล้วค่ะ
เนี่ย
เพิ่งมาอยู่คือกันกะ
เอ้า จะ2 เดือนก็แสดงว่าไม่นานน่ะเนี่ย
ไม่นานค่ะ เพิ่งมาอยู่นี่ได้ไม่นาน
ใช่ไหม แล้ว
แต่ก่อนก็เป็นนักร้องอยู่ โรงละแสงจันทร์อยู่กรุงเทพเป็น 10 ปีละค่ะ
เนี่ย โรงเหล้าแสงจันทร์กรุงเทพ มันอยู่เขตไหนฮึ
มันมี6สาขาค่ะอยู่ในกรุงเทพ
ใช่ใช่อยู่ที่ไอ อะไรนะบางแถวบางมดอ่ะ ใช่ไหมที่หนึ่ง
ใช่สุวรรณภูมิศรีนครินทร์
อ๋อ
เลียบทางด่วนรามอินทราพระราม2นวนครค่ะ
เนี่ย นี่น้องอยู่สาขาไหนกันเนี่ย
อะไรนะคะ
น้องอยู่สาขาไหน
มันจีวนทุกสาขาเลยค่ะแต่ละวันมันจีลอง วันละ2 สาขา
โรงเหล้าแสงจันทร์เนาะ
ค่ะน้องใบพลอยก็เพิ่งได้มาอยู่นี่แล้วก็ได้มาเป็นสมาชิกของวงใหญ่
มาออดิชั่นเลยใช่ไหม
จริงๆน้องใบพลอยบ่ได้ออดิชั่นค่ะก็คือเป็นสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์
อ๋อ
ที่ว่ารับงานตามภาพของบอสโจ
เออเออ
ทำเป็นวงสำหรับรับงานเขาพับอีกวงหนึ่ง ทีนี้พอเราเคลียร์งานตรงนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เลยได้มาวงใหญ่เพื่อสร้างตัวตนเพื่อ ให้ FC ได้รู้จักหลายขึ้นนะคะก็เลยได้มาอยู่วงใหญ่
ดีแล้วดีแล้วพี่จะได้มีเพื่อนพูดภาษาใช่ไหมล่ะ
ค่ะ <laughs> คลิปที่น้องเพชรพลอยลงพี่กำหมอดไป 130,000ค่ะ
โอ้โห
คนชม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
130,000ถือว่า เยอะมากๆค่ะ
ใช่ไหม
แล้วน้องใบพลอยเพิ่งมาอยู่ตอนเดือนนึงอ่ะเดือนเดียวคนกดติดตามน้องใบพลอย30,000คน 30,000คนแล้วตอนนี้กำลังจิตเข้า2 เดือนเราจะ40,000แล้วค่ะ ก็ถือว่า FC ให้การตอบรับเป็นอย่างดียังไงน้องใบพลอยก็ ขอฝากพี่คำมอดไปดาเด้อค่ะเป็นยังไงเด้อค่ะใครได้ดู
จ้ะ โอ้ยก็ ฝาก พี่ก็ฝากได้นี่แหละบางทีเนาะบางสิ่งบางอย่างเราเข้ามาใหม่เราก็ยังไม่รู้หรอกว่า
ค่ะ ใช่
กฎระเบียบเขามันเป็นยังไงใช่ไหม อยู่ทุกที่มันจะมีกฎนะ
ใช่
เขาจะมีกฎระเบียบของเขาว่าหนึ่งสองสามสี่ห้ามันมีอะไรบ้างใช่ไหมล่ะพี่ยังไม่รู้เลยว่ากฎที่นี่มีอะไรบ้าง
ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องศึกษากับน้องๆทุกคน หรือว่าพี่ๆทุกคนที่อยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ผมคนหนึ่งเลยมีส่วนร่วมแต่เขามีโอกาส จากบอสโจ ให้ผมมีโอกาสได้มา สานต่อ
ค่ะ
ความใฝ่ฝัน จริงๆแล้วเนี่ย ผมพูดกับตัวเองนะว่าออกจากเสียงอีสานมาเนี่ย ผมจะไม่ไปอยู่ไหน
ค่ะ
แต่ ช่วงจังหวะชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันเรามองไม่รู้หรอกว่า
ใช่ใช่ใช่
อนาคตข้างหน้าเนี่ย มันจะไป เจออะไรมาบ้างเนาะ ผมก็ไปเจอมาคืออย่างที่พี่น้องเข้าใจกันนั่นแหละเพราะมันพูดบ่อยๆมันก็เหมือนเป็นเรื่องใหม่อยู่ตลอด
ค่ะ
คือไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะพูดอ่ะแต่ก็อารัมภบทนิดนึง
ค่ะ
ว่าการที่เข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยผมมาแบบ มันลุ่มๆดอนๆมามันไม่คิดจะไปไหน ก็เลยได้ตัดสินใจก้าวเข้ามา ใช่ไหมล่ะจริงๆแล้วในใจอ่ะอยากจะบอกว่าถ้าผมออกจากตรงนั้นแล้วเนี่ยผมจะไม่ไปอยู่ตรงไหนก็พูดไว้นะ
ค่ะ
แต่มันถึงเวลานี้แล้วมันไม่มีทางเลือกไง
ค่ะ
มันต้องมา ต้องหาที่อยู่สักที่หนึ่ง
ก็ต้องดิ้นรนเนาะค่ะเนาะ
ก็พอดี ใช่พอดีก็ มาเจอคนอย่างบอสโจเนี่ยที่เขาให้โอกาส
ค่ะ
ก็มี FC ของทุกๆคนเนาะ FC บอสโจ FC น้องอุ๋งอิง
ค่ะ
น้องฮักแพงน้องเพชรพลอยแล้วก็น้องๆทุกคนน่ะส่งสายใยอย่างเงี้ย เขาเมตตาสงสารพี่
ค่ะ
ซึ่งเห็นเรื่องราวก็หลายๆคอมเมนต์ก็บอกว่าให้กำลังใจให้สู้ต่อไป
ค่ะ
แต่พี่น้องทุกๆคนเขาก็ไม่ใช่แค่บอกว่าแค่สู้ๆนะ กำลังทรัพย์ คนละเล็กละน้อยที่เขาให้พี่มาเนี่ยพี่บอกเลยว่า
ค่ะ
น้ำตามันตกใน
ค่ะ
มันดีใจที่บอกไม่ถูกว่า จากที่ผม ไม่มีแม้แต่เงินเนี่ยตอนนี้พี่น้องให้มาคนละเล็กละน้อยเนี่ย พี่ถึงรู้ว่าชีวิต มันมาถึงจุดนี้แล้วมันถึงเห็นคุณค่าของเงินมากเลย
ค่ะ
แต่พูดนี่ไม่ใช่ว่าตัวเองไปหลงไหลกับ ทุกๆสิ่งไปใช้เงินฟุ่มเฟือยอะไรมาไม่ใช่นะ มันภาพรวมอะ
ค่ะ
ภาพรวมว่าสิ่งที่เราโดนมาเนี่ยเรามาเห็นคุณค่าของเงินแล้วว่าเวลาเราไม่มีตังค์เนี่ย มันเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วกับเวลาที่เรามีบ้างที่พี่น้อง FC ของสาวน้อยเพชรเพียงหยิบยื่นให้ผมมาเนี่ย ผมก็จะได้รู้คุณค่าของเงินว่าทุกบาททุกสตางค์นั้นมันมีค่า เราจะใช้ให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด
ค่ะ
แล้วเรื่องการพนันเนี่ยผมบอกผมไม่เอาผมไม่เล่น ผมพูดตรงๆว่าผมสูบบุหรี่แค่นั้นเองเหล้าผมก็ไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยดื่ม จะว่าไม่ดื่มเลยมันก็โกหกตัวเอง
ค่ะ ค่ะก็เรียกได้ว่า ชีวิต ช่วงหนึ่งของพี่คำมอดก็บ่ได้เริ่มต้นจากศูนย์เด้ค่ะ <laughs> เท่าที่ฟังมาคือเริ่มต้นจากการติดลบเลยก็ว่าได้นะคะ
อืม
ก็บ่ได้แตกต่างจากน้องเพชรพลอยเท่าไรเลยค่ะ
เห็นไหม
เราสองคน เขามาอยู่นี่จุดเริ่มต้นเหมือนกันเลยเหมือนเราเริ่มต้นจากการติดลบ แล้วก็เข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะก็ได้ ความเมตตาจากบอสโจนะคะสอนนุชแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่พี่ FC นะคะ ทางเราไปพลอยแล้วก็พี่ขมอดเดี๋ยวให้พี่ขมอดเล่าต่อเลยค่ะ ว่า
ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับผลงานด้วยแหละ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ เราเข้ามาเราก็ต้องสร้างผลงานเพื่อประทับใจของ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคน FC น้องอุ๋งอิง ทุกๆคนนั่นแหละ โดยเฉพาะบอสโจเนี่ย ที่เขาเป็นผู้นำที่ว่า ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลย
ค่ะ
นะแกยังเป็นน้อง พี่มอนหลายปี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องอ่ะ
ค่ะ
เขาก็ ต่างคนต่างให้เกียรติ เขาเป็นผู้นำที่พูดง่ายๆว่ามีความรับผิดชอบสูงอยู่พอสมควร ต้องมาดูแลคนไม่รู้ เยอะแยะแล้วอายุแค่นี้ก็ยอมรับว่า บอสโจนี่เก่ง นะครับ อันนี้ไม่ได้ยองกัน พูดเรื่องจริงแต่ว่า ไอ้เราของก็เข้ามาเนาะมันไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงอนาคตข้างหน้าเราก็ไม่รู้ใช่ไหม เรื่องสัญญาก็ยังไม่ได้คุยกันหรอก
ค่ะ
ก็ จริงๆพี่น่ะ เรื่องสัญญา ไม่รู้นะมันไม่ได้สำคัญสำหรับพี่
ใช่ใช่
ถ้าเราจะอยู่จริงๆเนี่ยคำว่าอยู่ด้วยใจเนี่ยมันอยู่นานกว่าจะมามีสิ่งผูกมัดนะถ้าเป็นพี่นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
พี่จะเป็นคนที่หนักแน่นมาก ถ้าได้ก้าวไปอยู่ตรงไหน จะถือตรงนั้นเป็นจุดยืนที่มั่นคงที่สุดที่จะไม่หล่อแหละ
ค่ะ
ก่อนจะมานี่ก็เคยทาบทามที่อื่นบ้างนั่นแหละแต่ว่ามันก็ไม่ลงตัวกัน ไม่ลงตัวกันก็ได้มาตกอยู่ที่บอสโจเนี่ยแหละ มันคงเขาคงจะขีดให้เรามาตรงนี้อะนะเราคิดอย่างนั้น
ค่ะ
ผมลิขิตเขาคงจะขีดเส้นให้เราได้มาตรงนี้
ค่ะ
ก็เลย โอเคและจากนี้ไปเราก็จะพยายาม ทำให้มันดีที่สุด ถึงจะอาจจะมีผลงานชุดใหม่ๆมาบ้างก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุด แม้แต่ตลกเองเนี่ย ผมก็ไม่ได้เก่งมากมายอะไร ทุกอย่างมันอยู่ที่ความร่วมมือ ของทีมตลกกัน
ทีมเวิร์กเนาะค่ะเนาะ
เรียกใครเรียก นั่นแหละทีมเวิร์กมันไม่สามารถเล่นคนเดียวได้หรอกไม่มีใครเก่งคนเดียวได้
ค่ะ
เพราะว่ามันต้องใช้ tag team tag team แล้วก็จะมีคู่ buddy ที่ว่ารู้ทางกันรู้ใจกัน อย่างพี่เนี่ยก็จื้นแต่ก่อนเนาะยายจื้นเนี่ยอยู่ด้วยกันมันจะรู้ใจกัน
ค่ะ
เวลาพูดอะไรมาปุ๊บมันจะรับปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บแต่มาอยู่ที่นี่ก็คือ กำลังจะจูนเข้าหากันให้มันได้
อืมกำลัง
ไม่ใช่กำลังหรอกมันเริ่มแล้วแหละแต่ว่า
ค่ะ
ต่อไปนานๆนานๆไปเนี่ยมันก็จะค่อย นั่นกันเอง
เข้าขากันเนาะค่ะ
ค่อยต่อจิ๊กซอว์กันให้มันลงตัว อย่าลืมสนับสนุนหนึ่งเด้อครับ
ค่ะก็
ช่องของน้องเพชรพลอยเนี่ยวันนี้มา
ค่ะ
ให้ผมคำมอดได้พูดได้จ้าได้พบปะครับ FC ทุกๆท่านนะครับ
ค่ะ
ผมก็ไม่มีอะไรจะ ให้ก็มีแต่คำอวยพร
ค่ะ
นะครับขอให้สุขภาพ พลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทุกๆคนเด้อนะครับ หลักคำมอดด้วยหลักทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็อย่าลืมหลักคำมอดนะทุกคน ขอบคุณที่เปิดประตูรับ นักร้องคน นี้ ครับคำมอดพรคุณเดชเพชรบ้านแพง จ้ะ ก็จะทำให้ดีที่สุดแหละครับ เนาะน้องเนาะ
ค่ะยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ FC ไว้ด้วยนะคะสำหรับ ใครที่อยากให้กำลังใจพี่คำมอดนะคะอยากให้มาไลฟ์ออนไลน์อยากให้กำลังใจนะคะ ก็ เดี๋ยวน้องใบพลอยจะส่งเลขบัญชีของน้องใบพลอยให้เองนะคะแล้วก็โอนมาทางน้องใบพลอยแล้วก็แจ้งสลิปการโอนเดี๋ยวน้องใบพลอยจะทำอะไรมามอบให้พี่คำมอดค่ะเดี๋ยวน้องใบพลอยจะถ่ายคลิปลงให้พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ FC ได้ดูนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณแทนพี่คำมอดด้วยนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ฝากเราสองคนพี่น้องไว้ได้เด้อค่ะคนโคราชบ้านเอกคนบ้านเดียวกันค่ะ
จ้า
กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่ค่ะเดี๋ยวได้เจอกันแว่วๆข่าวมาว่าพี่คำมอดที่ได้ไป กับน้องใบพลอยแล้วก็พี่แมนมณีวันดาค่ะแต่ว่า
อ๋อ
ยังไม่แน่ใจว่าจะยังไงเนาะค่ะ
ก็แล้วแต่บอสแล้วแต่บอส
แล้วแต่บอสค่ะก็
จะให้ใคร
รอคำตอบอยู่ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยละกันนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ